เดียวกันไหมอ่ะเต้นเพลง,งเดียวกันไหมเพลงเดียวกันไหมวันนี้ไม่มีดนตรีไม่มีชาวเข้า <c oughs> นะคะ <c oughs> ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Love OK Click Station 96.75 MHz ในเพจของ l o v e โอเคคลิกในช่วง Love ฝากร้านซีซัน3นะคะสวัสดีพี่น้อยค่ะพี่น้อยท้งไทยฟังกันก่อนนะคะเห็นน้ำมะพร้าวค่ะเห็นน้ำมะพร้าวไม่ได้เลยวันนี้ค่ะมีแฟนๆรายการหลายท่านนะคะนำร้านมาฝากไว้กับเราอย่างน้อยที่นี่เชื่อไหมว่ามีกี่ร้านพี่น้อยดูนี่ทั้งหมดมากเยอะมาก เยอะมากเลยนะคะเยอะมากเลยแต่จริงมี3ร้านนะคะ3ร้านเรามาเริ่มต้นที่นี่เลยค่ะร้าน Lotis Man ค่ะโ o t i s Man ชื่อเก๋ไก่มากเลยนะคะโ o t i s Man แต่ขายมะพร้าวไม่ใช่นะคะที่นี่ขายโลตีค่ะแต่เขาออกเสียงว่าโรตีโรตีโนะคะเอะพี่น้อยพี่น้อยอยู่ไกลไหมพี่น้อยต้องพยายามแบบพูดเสียงดังพี่น้อยมีซาวเอฟเฟกประกอบแล้วกัน เนื่องจากว่าเราขอแนะนำเมนูโรตสแมนจากที่คุณเข้าปุ้นนะคะฝากมานะคะเป็นโรตีมะพร้าวอ่อนค่ะเก๋ไก่มากเลยนะคะเป็นโรตีที่ข้างในเป็นไส้มะพร้าวอ่อนนะคะแล้วก็เสิร์ฟทางลูกมะพร้าวแบบนี้นะคะแล้วก็ นอกจากนี้ค่ะนอกจากนี้พี่น้อยทานโชว์ได้เลยเอนอกจากนี้ที่ทเสิร์ฟมาแบบนี้เขาจะมีมาให้อีกหนึ่งจอกอันนี้คืออะไรคะน่าจะเป็นนมข้นหวานที่ทานกับตัวนี้ได้<อ>พี่น้อยลองทานเปล่าเปาก่อนอา่าพี่น้อยลองเทสทานเปล่าเปก่อนนะคะอันนี้เป็นร้านโรตีแมนเป็นแป้งโรตีที่ทำเองสดใหม่ทุกวันเลยนะคะมีหลากหลายหน้าให้เลือกนะคะอันนี้เป็นซิกเนเจอร์ของเขานะคะเดี๋ยวจะบอกราคาอันนี้เป็นกลิ่นดีมากเลยกลิ่นดีมากเลยนะคะ ค้มค่ะมะพร้าวก็อ่อนด้วยค่ะหวานไหมคะหวานเบาๆค่ะหวานเบาๆแต่ถ้าเราต้องการหวานเพิ่มนะคะเขาก็มีเ,เป็นนมข้นม,มาให้ด้วยนะคะก็สามารถทานคู่นมข้นแต่ว่าเห็นว่ามีน้ำมะพร้าวมาให้ด้วยน่าจะเป็นน้ำมะพร้าวที่อยู่ข้างในลูกนี้นะคะคือเราได้ทานมะพร้าวทั้งลูกได้ทานน้ำด้วยมะพร้าวลูกหนึ่งก็ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะพี่ตอนนี้ราคาแพงค่ะอืมสี่สิบถึงห้าสิบบาทอู้สี่สิบถึงห้าสิบแต่ว่า คุณฟังคะที่ร้านโรตีแมนนี้นะคะขายเป็นเมนูโรตีมะพร้าวอ่อนแบบนี้เสิร์ฟพร้อมน้ำมะพร้าวค่ะพี่น้อยราคาอยู่ที่60บาทเท่านั้นเองนะคะ60บาทบาทใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้ยังมีโรตีกะเพราไหนๆพี่น้อยถอดแมทแล้วนะคะพี่น้อยชิมได้เลยค่ะเป็นอันนี้เหรอคะใช่ค่ะอันนี้ค่ะเป็นโรตีกะเพรานะคะข้างในมีไส้กะเพรา เราก็กลืนน้ำลายไปกับพี่น้อยเลยนะคะเป็นโรตีกะเพราแล้วก็ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยค่ะพี่น้อยใส่ปากเลยนะคะได้กลิ่นกะเพราค่ะได้กลิ่นกะเพรานะคะเมื่อกี้เจี๊ยบลองชิมแล้วนะคะแบบมาร้อนๆเลยนะคะเขาสั่งแก๊ปมาส่งได้เลยอันนี้คือไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะโรตีกะเพราแล้วก็โรตีตัวนี้ค่ะพี่น้อยเป็น โรตีเป็นโรตีให้ให้ชิมนะคะเป็นโรตีกล้วยแล้วก็ไข่ค่ะอ,อันนี้เป็นซิกเนเจอร์ของเขาเลยนะคะราคาเริ่มต้นโรตีที่10บาทนะคะ10บาทกับร้านโรตสแมนอยู่ถนนมูลเมืองซอย9ค่ะเส้นหลังโรงเรียนยุพราชนะคะลองสเกตเข้าไปในมูลเมืองซอย9แล้วอยู่ข้างๆร้านกับบูไดมอนนะคะก็ เป็นลักษณะของฟู้ดทรัคอยู่ตรงนั้น oh. ค่ะสังเกตได้ง่ายเลยนะคะไปใช้บริการหรือ <local S 1> ว่าบบะะใช่ค่ะหรือเข้าไปที่เพจร้านก็ได้นะคะเป็นเพจาทาง Facebook โ o ต i สนะคะของคุณไกลเพชรค่ะเขียนติดกันเลยนะคะโ o ต i s, <Lotus> <S ไก่เพ็ดนะคะร้านโลติสแมนขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาฝากร้านกับเรานะคะแล้วก็ตอนนี้ในเพจเนี่ยไม่แน่ใจว่าตอนนี้ดีเจเก่งหอยหวนอะไรหรือเปล่าหอยหวนหรือเปล่าเป็นช่วงที่แบบนะเรามีความสุขมากเลยทุกๆ1 1สิบโมงของในช่วงนี้นะคะเราได้มาแชร์เกี่ยวกับเรื่องราวของ ร้านต่างๆนะคะที่คุณฟังนำะมาฝากเราไว้นะคะถ้าส่งมาได้ใต้เพจของคอมเมนต์ของ Love โ okay. อเค Clickstation แบบนี้รวมไปถึงเพจ Love ฝากร้านนะคะก็สามารถที่จะเรียกว่าอะไระสามารถมาโพสใต้เพจได้แต่ตอนนี้ตอนนี้เราเข้าไปดูดูทักทายนะคะทักทายก้ามปูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ทักทายกามปูด้วยเอ๊ะอันนี้น่าจะน่าจะอันเดิมนะคะเดี๋ยวเราดูของวันนี้ออายังเห็นพี่น้อยอยู่มาแล้วมาแล้วทักทายคน5,000คนที่กําลังเข้ามาด้วยวันนี้มีของที่จะแจกด้วยนะคะสําหรับแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วสื่อสารเข้ามานะคะรวมไปถึงมีสิทธิพิเศษเขาบอกว่าถ้าฟังจากสถานี Love OK Click หรือว่าฟังจากสถานีวิทยุแบบนี้นะคะ ลดราคาพิเศษกันเลยที่หน้าร้านโ o ติ s Man นั่นเอง r o ติสแมนนะคะอยากจะสั่งไปทานที่ออฟฟิศหรือว่าทานที่บ้านกันนะคะราคาเริ่มต้น10บาทเท่าน,นั้นเองแล้วแบบนี้นี่คือแบบแค่นี้ดีงามแล้วชื่นชอบเลยนะคะราคานี้60บาทน,นะคะ,คะก็สามารถส่งจากแกลบนะคะ,ะมา ทานแบบอร่อยออร่อยได้เลยนะคะแต่เข้าไปที่เพจเขาให้เบอร์โทรนิดนึงนะคะ0845334388หรือว่าดูใต้คอมเมนต์ของเพจ Love Ok Click Station เราก็จะใส่ข้อมูลของร้าน l o t u s Man ไว้นะคะทักทายน้องฝ้ายนะคะน้องฝ้ายบอกว่าโรตีกะเผาหน้าทานมา,าม,มากดีงามมากดีงามมากคือประมาณว่าถ้าทานอะไรเร็วๆนะสมมติว่าเราจะต้องไปทำธุระตรงไหนแล้วแบบลงหิวไงใช่ใชซอยในรถเองได้เลย กล่องหนึ่งอ่าจิ้มกินจิ้มกินไม่มีน้ําจิ้มไม่เลอะเทอะด้วยนะคะกล่องหนึ่งก็แบบนี้ค่ะเปิดฝามาอืมอันนี้หน้าด้านหน้าเขานะคะอ่าน้องฟ้าบอกว่าคุณลุงคนหิวอยู่คนเดียวแล้วลุงเก่งดีิจเก่งหองอิจช้าเราแน่นอนว่าตอนนี้นี่แบบสะพรึงกันมากเลยสําหรับด้านหน้าของเรานะคะ ดีเจเก่งบอกเอื้อกเลยเอื้อกเลยแล้วกันนะคะก็ตัวนี้ค่ะจะมีน้ําจิ้มที่แบบมาพร้อมกับเราดมๆด,ดูแล้วเรานึกว่าซอสแต่จริง,งแล้วเป็นช็อกโกแลต oh. ช็อกโกแลตที่ทานพร้อมกับโรตีก็ได้แล้วก็ <Okay. S 1> มีน้ําตาลให้ด้วยค่ะเป็นถุงน้ําตาลแบบนี้นะคะแบบถ้าใครชื่นชอบ,ชอบโรตีแล้วแบบอยากใส่เออเรียกว่าอะไรอะ่ะนมข้นเองนะคะแล้วก็ใส่น้ําตาลก็อร่อยอร่อยอร่อยรับรองว่าถึงมือคุณเวลาสั่งเนี่ย ยังร้อนๆอยู่นะคะเมื่อสักครู่ที่เจี๊บชิมเนี่ยคือชิมช่วงที่ร้อนๆอยู่นะคะอร่อยมากๆเลยแล้วพี่น้อยนี่ชื่นชอบเมนูไหนนยชอบอันนี้เนี่ยชอบมะพร้าวเพราะพี่น้อยเป็นคนชอบมะพร้าวพี่เจี๊ยบชอบเมนูนี้นะคะแล้วก็ชอบเมนูนี้เมนูเมนูนี้กับเมนูนี้อ่ะแล้วแล้วคุณฟังจะรู้ไหมชอบเมนูกะเพรานะคะแล้วก็ชอบเมนูที่มีไข่แล้วก็ชอบกล้วยหอมอร่อยมากๆคือเมนูกล้วยหอมเนี่ยโรตีกล้วยหอม ที่เจี๊ยบไม่ใส่อออะไรเลยทานได้เลยค่ะจริงไม่ต้องเติมก็อร่อยพี่น้อยพี่น้อยอาจจะเสียงเบาๆนิดนึงอ่ะอะไรคะพูดไปเลยค่ะพูดไปเลยอ่ะพี่น้อยมาที่อีกร้านหนึ่งค่ะร้านต่อไปขอบคุณก่อนอื่นต้องขอบคุณสําหรับน้องข้าวปุ้นก่อนนะคะน้องข้าวปุ้นปิยธิดานะะคเข้าไปดูที่ Facebook น้องข้าวปุ้นหรือว่าสิ่งที่เขาโพสต์มาใต้นี้นะคะกับร้านโรตีแมนนะคะโรตีแมนค่ะอยู่หลัง ยุพราชวิทยาลัยอยูม่มูลเมืองซอยเก้านะคะมูลเมืองซอยเก้าเขาเปิดสองรอบนะคะแต่แปดโมงถึงบ่ายสามแล้วก็สี่โมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งค่ะต,ตามได้เลยนะยะอดเยีเ่ยมมากเลยนะคะร้านต่อไปขอบคุณฮิโกะด้วยนะคะพี่น้อยอค่ะฮิโก้คือกระดาษทิชชู่เปียกซึ่งมันเป็นแอลกอฮอล์ที่สามารถทานได้<ม>ทานได้ไหมายถึงว่าเราสามารถเช็ดมือแล้ว,<อ>ลวเช็ดจานเช็ดซ<อ>่อมสามารถ ตักอาหารเข้าปากได้นั่นเองต่อสุขภาพใช่ค่ะพี่น้อยทานแล้วเช็ดมือได้เลยนะคะมาถึงนี่ค่ะเมื่อกี้พี่น้อยดื่มดื่มน้ำมะพร้าวมะพร้าวเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นการเอ่อเทสเจี๊ยบเทสบ้างพี่น้อยใส่แมสเรียบร้อยแล้วต่อไปเจี๊ยบเทสบ้างตรึงนะคะช่วงเมนูไหนก่อนดีคะเมนูไหนก่อนดีนะคะเดี๋ยวขอขอทานนี่ก่อนเลยแล้วกันจากแม่ขวัญเกียร์ไนท์น้า แม่ขวันเกียร์ไนบอกว่านี้คือลูกตาลน,นมสดค่ะราคา25บาท25บาทกับลูกตาลน,นมสดนะคะสั่งได้นะคะสั่งแม่ขวัญเกียร์ไนได้ค่ะดูเมนูที่เขาส่งมาค่ะ oh <my> God. ค่ะแม่ขวัญเกียร์ไนยอยู่ที่พี่น้อย <Okay. S 1> อ่าเราก็ถามว่าเมนูนี้สามารถต้องอาไปใส่น้าแข็งอะไรไหมอะไรเงี้ยแม่ขวันเกียร์ไนบอกว่าพี่เจีย๊ยบเปิดแล้วใช่เย็นแบบนี้ก็ทานได้ แล้วแล้วก็กินได้เลยนะคะเป็นอืมลูกตาลนมสดมี่มีมแม่แก้วต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะหัว25บาทนะคะโอเคเลยนะคะหวดน่ารักด้วยอืมอร่อยมากเลยแล้วก็เออเขาชอบสรรหาทําไม่หวานมากอร่อยอร่อยอืมมีเนื้อด้วยนะคะอืมอร่อยมากเลย แล้วเมื่อสักครู่นะคะที่ขนมปังเสิร์ฟมาร้อนๆจากไมโจคือประมาณว่าเจ็บกินไปแล้วค่ะกินไปแล้วแบบแหว่งไปแล้วนะคะพี่น้อยพูดไปได้เลยค่ะอันนี้เป็นขนมเขาเรียกขนมปังอะไรอะชีสยืดเหรอคะเขาจะมีชีสอยู่ข้างในเจอบลองยืดไหมคะานข้างบนให้มันยืดไหมไม่เมื่อกี้ยืดแล้วอ๋อตอนร้อนๆใช่ไหมใช่ค่ะจะมีขนมปังชีสยืดแล้วก็มีแฮมชีสนะคะโอ้มีหลายตัวนะเนี่ย อันนี้แฮมชีสค่ะเดี๋ยวเจ๊บซิมให้หมดเลยไม่ต้องเหลือให้ดีเจเกิแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้ทูล่าค่ะอ่าสังขยาถ้าเจ๊บชิมอย่างละหน่อยแสดงว่าใครก็กินไม่ได้แล้วใช่ไหมกินไปเลยไม่ใช่นี่คือแบบเนี่ยค่ะขนมปังชิดยืดขนมปังเขานุ่มมากเลยนะแล้วเขาอ่ะเอาขนมปังอ่ะไปจี่ไปจี่กริะไปกริวอ่าไปย่างกับ เนยเค็มบนกระทะนะคะเนแล้วทำไงต่อกินยังไงกินแค่ขนมปังก่ับเข้มไหมเข้มเลยอะอร่อยมากเลยอร่อยมากเลยค่ะวิ่เจเกวันนี้พี่เจะไม่กินข้าวนะคะคือเป็นคนชอบกินขนมปังขนมปังที่นี่นุ่มเหมือนขนมปังอารมณ์ขนมปังปิ้งแต่ว่ามันนุ่มข้างในอยู่ อันนี้ยังมีความอุ่นอยู่นะคะอันนี้ขนมปังเขาก็ทําเองนะคะพวกนี้เขาทาเองหมดเลยชิ้ลละเท่าไหร่คะไม่น้อยถ้าเป็นปกติจะชิลละสี่สิบบาทแต่เพิ่มชีสเพิ่มอะไรสั่งได้สําหรับคนที่ชอบทานชีสนะคะเพิ่มแค่สิบบาทเองก็จะได้ยืดยืดยาวๆใส่ค่ะค่ะถ้านูเทลล่าก็ชินละสามสิบห้าบาทนมสดก็ 25บาทค่ะเอมอมไสุุ้เรียนด้วยนะคะ40บาทสักขยาชาไทย25บาทตัวนี้นะคะจะเป็นสักขยาแล้วก็ชาไทยอ๋อมีราคาเริ่มต้นแบบนี้ง่ายๆคือ20บาทไปจนถึง40บาทแล้วก็ไปเพิ่มท็อปปิ้งอีกค่ท็อปปิ้งก็จะเป็นชีสนะคะก็สามารถสั่งที่ชื่อร้านว่า<ม>เด็กขวัญเกียร์ไหนเดี๋ยวนะอันนี้ทำไมเป็นเด็กแว่นเบเกอรี่อ๋อลูกเขาใส่แว่นไง ก็เลยเป็นเด็กแว่นค่ะไม่ขวัญคะเป็นโลโก้เด็กแว่นค่ะระหว่างขับรถอยู่นะคะกรุณาจอดไฟเลี้ยวเปิดตบไฟเลี้ยวแล้วชิดซ้ายก <laughs> รุณาบอกเราในเพจด้วยนะคะว่าเวลาสั่งเนี่ยสั่งที่ไหนถ้าสมมติว่าชื่อเข้าไปที่ค้นหาที่แกล็บหรือแพนด้าโอ้โหเขาขายดีมากมตัวนี้ยตัวนี้ตัวขายเลยตัวที่เพิ่มมาก็คือตัวนี้เพิ่มเลยนะคะ,ะที่บอกว่าเพิ่มชีสสิบบาทก็คือตัวนี้ค่ะ แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์นะคะมามามาประกาศให้ดูอันนี้อันนี้มีปลามีไก่มีกุ้งอ๋อมีปลามีไก่มีกุ้งอ่ะลองกุ้งดูนะคะอ่าเปิดแบบนี้นี่คือเบอร์เกอร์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 เท่าไหร่คะเบอร์เกอร์ถ้าเป็นหมู69นะคะกุ้ง59ไก่49ปลา59อืิบเนี่เลยค่ะนี่กุ้งนะคะมี2ชั้นเลยนะคะ2ชั้นเขาจะแยกผักมาให้สําหรับเด็กที่ไม่ทานผัก อ๋อแล้วก็เราก็ทําแบบนี้ไงพอเราได้มาพอเราได้มาปุ๊บเราก็เปิดฝาแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาผักลงไปลงไปค่ะสําหรับคนที่ชอบทานผักที่ที่ไม่ใช้ถุงมือเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทานกันเองอะนะคะแต่ถ้าเราไม่โปะเรากินผักกลับข้างนอกได้ไหมเราโปบแล้วก็กลับผักพี่น้อยอะไรอะกลับผักอะไรอะอะไรอะสาบเล็กน้อยเลยนะกลับผักเนี่ย เตได้ไหมโอ๊ยเตไม่ได้ตอนนี้นะคะอ่าเราเห็นแล้วเราเห็นไม่เราเห็นตรงนี้ค่ะอ่ามีที่ฉีกนะคะแล้วเราก็ร้ายกับผู้ชายตัวน้อยตาดำๆเราก็คือแบบอารมณ์แบบสั่งได้ทั้งหมดเลยอ่ะสงสารลุงตัวน้อยที่อยู่ข้างบนนะคะสงสารลุงตัวน้อยที่อยู่ข้างบนวิธีกินเบอร์เกอร์ยังไงไม่ให้เลอะอันนี้เราต้องศึกษากันนะคะว่ากินเบอร์เกอร์ยังไงไม่ให้เลอะจริงๆอ่ะเขาไม่ให้กินอะไรโชว์เนาะ ใครบอกนะว่าไม่ให้กีไรโชว์ไม่น่าจะมีใครบอกโ oh <my> <laughs> อ้ไม่ก็อืมอ <c oughs> นี่นดีงามอ่ะดีงพี่นายพูดไปเรื่อยๆก่อนค่ะให้พี่เจี๊ยบเคี้ยวก่อนนะคะก็จะมีปลามีกุ้งอันนี้อันนี้ไส่อะไรไส้กุ้งอันนี้จะเป็นไส้กุ้งนะคะคนไม่ชอบกุ้งก็าทานปลาไก่ได้ มีหมหูด้วยมีฮอทดอกด้วยมีไก่ด้วยก็แล้วแต่จะสั่งนะแต่ฮอทดอกสามสิบเก้าบาทเองเนาะสำหรับเด็กๆที่จะแบบไปโรงเรียนตอนเช้าอะไรเงี้ยก็ซื้อแบบเนี้ยคืออร่อยแบบในรถได้เลยไม่อยากวางเลยอะ,ะวางก่อนนะคะวางก่อนนะมีอีลายเมนูนะคะอ่าเบอร์เกรอร์ไปแล้วต่อไปเออสำหรับเบรอร์เกอร์ถ้าใครแบบชอบชีสแต่เพิ่มอีกสิบบาทนะคะอืมอร่อยอะอร่อยแบบจบรายการนี้คือต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์นิดนึงคือแบบเรากินแล้วเรากินต่อได้จริงๆนะคะคต่อไปต่อไป,ไปนี่คือยังอุ่นๆอยู่ยังอุ่นๆอยู่อันนี้คือบัตเตอร์เค้กอันนี้<ล>อันนี้แม่ขวันบอกว่าเดี๋ยวนะอันนี้ไทยอินเล็กน้อยลาเต้ลาเต้จากร้านคาเฟ่ต้องของอาภัยด้วยนะคะแบบอาจจะพูดแบบติดๆขัดๆไปนิดนึงนะเนื่องจากว่า การไหลลื่นของดีเจเนี่ยถ้าไม่มีอะไรอยู่ในปากเลยจะพูดได้เสมอแต่ว่าพอมันมีอะไรเข้ามาตรงปากแล้วนะคะมันก็จะทําให,ให้ให้การพูดสะดุดลงไปนิดนึงสิ่งที่อันนี้เป็นทุเรียนเลยนะคะขนาดเราไม่ได้เปิดนะคะอันนี้แม่ขวานเกียร์ไแนบอบกว่าบัตเตอร์เค้กทุเรียนบัตเตอร์เค้กทุเรียนมีมาให้เราเทสด้วยนะคะเราหลับสาทุเรียนเลยชอบมากแล้วก็มีบัตเตอร์เค้กเนอยอีซ e ิกนี ทั้งคู่ทำคนละเนื้อนี่บัตเตอร์เนยแบบนี้นะคะถามว่าราคาเท่าไหร่เดาสิคะราคาเท่าไหร่เค้กบัตเตอร์เนยแบบนี้แน่นแ่นแบบนี้พี่น้อยถ่ายสิเท่าไหร่ห้าสิบบาทห้าสิบพี่น้อยให้เท่าไหร่พี่ให้หกสิบเก้าหกสิบเก้าพี่มิวให้เท่าไหร่คะแปดสิบบาทเดี๋ยวพี่จะมาตอบกันหลังแล้วกันนะ จะแม่ขวัญตอบให้อะไรอะไรนี้จะบอกว่าแม่ขวัญก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะเ<า><า>นื่องจากว่าเขากําลังลงมือเทสลงมือทําดูแล้วก็มาให้เรามาให้เราชิมดูว่า<ม>เป็นยังไงบ้างเอามาให้เราชิมเราไม่ชิมก็เกก็เกรงใจเขาไงแล้วก็เปิดชิมเล็กน้อยตายแล้วครอบครัวพี่จะเป็นห่วงหรือเปล่าเนี่ยอย่าเลยนะจริงๆแล้วของอร่อยอมันต้องชิมค่ะพอชิมอร่อยแล้วก็ส่งต่อความอร่อยไปให้ คนในครอบครัวคนที่บ้านก็ได้นะคะหอมมากเลยค่ะหอมเหรอคะปิดแมสกยังได้กลิ่นปิดแมสยังได้กลิ่นเนาะอันนี้เขาก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วเดี๋ยวพี่เจี๊ยบลองลองลองชิมดูพี่น้อยจะไม่ค่อยชอบใช่<ะ>ไหมคะค่ะนุ่มไหมอันนี้ไม่แก้ชอบมากคือผ่านเลยได้เลยเอาอันนี้เอาซื้อเมนูนี้นะคะ เมนูนี้ซื้อเลยนะคะเป็นบัสเตอร์เนยที่ใช้เนยที่ชื่อว่าอ e ีซ e ิกนี่อีซิกนี่เป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถามในเพจได้เลยนะคะรู้แต่ว่าอร่อยนะคะอร่อยนะคะขอบคุณมากๆเลยที่แม่ขวัญเกียร์ไนท์ที่ส่งขนมมาให้เราเทสมากมายเลยแต่ว่าเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ได้จริงๆราคาเบอร์เกอร์เริ่มต้นที่39บาท39บาบาท<ม>กับเป็นฮอตดอก 39บาทค่ะค่ะเริ่มต้นเลยนี่นะคะแบบเนี้ยเริ่มต้น39บาทนะคะสาาปลากับกุ้ง59บาทปลาหูหกบาทค่ะอืมดีงามมากนะคะเข้าไปที่ร้านแม่ขวัญเกียร์นายอยู่ตรงข้ามกับปตทประตูประตูบางเขนมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะประตูบางเขนเอ๊ะก็คือถ้าถึงสี่แยกเลี้ยวขวาอ๋อตรงนั้นเรียกว่าประตูบางเขนเนาะจะมีปั๊มปตทเห็นชัดเลยเข้ามาในซอย มันจะเป็นโครงการค่ะใช่ค่ะเข้าไปในซอยอีกประมาณ150เมตรเท่านั้นอีกอืร้านเปิดตั้งทุกวันตั้งแต่ตีห้าจนถึงเที่ยงคืนแม่เจ้าขยันมากเลยค่ะไม่นอนค่ะกลคืนก็ทําขนมแล้วออเดอร์แล้วออเดอร์ฟู้ดแพนด้าเขานํามาแบบตื้อตื้อตลอดเลยเพราะว่า1ราคาเขาจับต้องได้ไงขนมปังตัวนี้อันหนึ่งชิ้นหนึ่งเริ่มต้นที่25บาท แล้วก็ขึ้นอยู่กับท็อปปิ้งที่คุณเลือกนะคะมาจนถึงสี่สิบห้าบาทนะคะแล้วก็เบอร์เกอร์แบบนี้เริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทสี่สิบห้าห้าสิบเก้าหกสิบเก้าขึ้นอยู่กับไส้ขึ้นอยู่กับไส้ในอีกทีนึงไส่ในไส่ในนะคะไส่ในนะคะจริงเมนูเขามีเยอะกว่านี้อีกอ้เยอะมากนี้แค่ส่วนหนึ่งค่ะเราติดตามทางเพจเขานะคะติดตามทางเฟซบุ๊กส่วนตัวเขาเนี่ยและที่นี่ค่ะพี่น้อยที่ร้านเนี้ย เวลาเขาสั่ง delivery แบบเนี้ยเขาจะส่งอันนี้มาด้วยคืออะไรคะเขาบอกว่าเป็นสบู่ล้างมือ oh. สบู่ล้างมือก็คือเตะเลยค่ะหลังจากหลังจ,จ,จากที่เราทานเนาะ,ะแล้วก็กอกน้ําอยู่ตรงไหนเหลืออะไร<า>ยังไงในรถไงอ่าก็เปิดตรงนี้นะคะแล้วก็ล้างมือมันก็จะออกมาเป็นฟองสบู่นะคะจริงๆก็เป็นแผ่นแผ่นกระดาษเล็กๆนะคะก็สามารถล้างมือได้แล้วก็ทา เขาเรียกว่าล,ล้างน้ำออกไปได้ก็คือเป็นการป้องกันเป็นการโพเทกนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เราทานนี่ก็สะอาดด้วยหรือว่าจะทานก่อนแน่บีฟ o อนอัฟเตอร์กด้ที่เขาใส่มาในในถุงในซองด้วยเวลาที่สั่งอาหารจากร้านแม่ขวัญเกียรไนนั่นเองนะคะ,ะเข้าไปดูที่อ่าเพจหรือว่า Facebook ของแม่ขวัญเกียรไนได้เลยนะคะพิมพ์ภาษาไทายแม่ขวัญเกียรไนนะคะหรือสั่งผ่านแอปแพนด้ก็ได้ แอป,ปแพนด้ก็ได้นะคะ<ม>ต้อน,นรับมีแกปด้วยนะคะสำหรับร้านนี้นะ,ะต้อนรับเพื่อนๆหมื่นสามพันคนในข,นะขณะนี้นะคะ,คะขอบคุณมากๆเลยที่อุดหนุนกันนะคะแล้วก็ให้เราได้ชิมอา,อาหารอร่อยๆอย่างที่บอกว่าถ้าเราทำเรื่องราวดีๆนะคะถ้าเราทำสิ่งดีๆแน่นอนวันนี้ทาง96.75 MHz นนะคะเราอยากจะช่วยเพื่อนๆนะคะที่ ช่วยแฟนคลับของเราได้ทานอาหารอร่อยๆอออแบบนี้แล้วอยากจะช่วยเพื่อนๆหรือแฟนรายการหรือท่านผู้ฟังที่มีร้านค้าหรือว่ามีสินค้าลองทําเมนูชิมแล้วอร่อยนะคะหรือว่าจะให้เราชิมก็ได้นะคะอยากจะส่งต่อความอร่อยนี้อย่างไรนะคะเวลาในช่วงนี้ยุคนี้นี่คือต้องส่งต่อความอร่อยกันอย่างเดียว <ขอ S 1> และลนนลท้ายที่สุดค่ะที่น้อยค่ะร้านอะไรคะร้านค่ากินคาเฟ่ค่ะ เรามีสินค้าเป็นส้ม,ไ,ม,มสได้หว,นวานะะตัวนี้นะคะ<ๆ>ก็คือเวลาที่เราแกะหลายคนบอกว่าเปลือกจะหนาหรือเปล่าเปลือกบางนะคะสามารถแกะทาได้ทุกที่เลยแล้วก็ตัวนี้เย็นฉ่ำเลยดูเนื้อของเขาสิคะก็สามารถแกะได้ใครชอบส้มใครไม่ชอบส้มลองชิมดูหรือว่าซื้อไปฝากคุณลูกค้าของเราหรือว่าญาติของเราเนในยุคนี้ต้องเติมวิตามินซีให้กับร่างกายเพื่อมีภูมิคุ้มกันนะคะ เซตเมนูขนาดนี้ขนาดนี้นะคะจะเป็นกล่องไซส์ S นะคะราคาแค่2 0 0บาทเท่านั้นเองน,ะะนี่คือกล่องไซส์ S, <S ส่วนไซส์ M ค่ะ,คะ350บบาทนะคะแบบนี้นะคะก็สามารถส่งต่อความอร่อยได้เราสามารถสกรีนชื่อผู้ส่งและผู้รับให้แล้วก็เรานำไปส่งมอบให้นะคะไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศไหนหรือสถานที่แห่งไหนนะคะเราสามารถไปส่งแทนคุณได้ส่งความรู้สึกดีด ส่งส้มส่งวิตามินซีส่งความแข็งแรงนะคะในยุคนี้ไปกับฮากูเดยคาเฟขอบคุณฮากูเน่คาเฟ่นะคะที่สนับสนุนพื้นที่นะคะทั้งสถานที่แล้วก็เครื่องปรับอากาศดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณเมนูทุกร้านเลยนะคะอันนี้ขอบอกทิ้งทายว่าดีงามพระรามเก้ามากๆเลยนะคะดีงามพระรามก้ากับนมสดลูกตาลพี่น้องจะต้องไปส่งครัวแล้วใช่ไหม จะต้องไปส่งของแล้วใช่ไหมคะได้เลยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะกับการติดตามรับฟังของเพจ Love OK Click Station นะคะทาง96.75เ h z และทางเพจของเรานะคะรวมไปถึง Love ฝากร้านนะคะฝากร้านกันด้วยสำหรับเพื่อนๆที่อยากชิมนะคะทักกันเข้ามาได้เลยตอนนี้ทั้ง2ร้านอาจจะอยู่ในแชทแล้วนะคะสามารถสั่งแล้วก็หรือว่าถ้ามีโอกาสได้ขับรถผ่านตรงนั้นบริเวณนั้นก็สามารถ ทักไทยกันได้บอกนะคะว่า,าฟังมาจากรายการสถานีวิทยุแบบนี้นะคะหรือว่าฟังมาจากเลิฟฝากร้านคุณได้สิทธิพิเศษอย่างแน่นอนเพิ่มเติมอย่างแน่นอนทุกร้านเลยไม่ว่าจะเป็นร้านโลติสแมนนะคะโลติสแมนพิกัดถนนมูลเมืองซอย9นะคะอยู่ข้างร้านบลูดมอนด์เดอะเดอะเบรคฟาสต์คลับนั่นเองอยู่เส้นหลังโรงเรียนยุพราชแล้วก็ไม่ขวัญเกียรไนท์อยู่ตรงข้ามปตทประตูบางเขนมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ และคุณคาเฟ่ค่ะอยู่ตรงสีแยกหนองหอยค่ะค<า>่ะแล้ว,ลวหอยเยอะๆนะแล้ววันนี้สําหรับคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวจะมีเมนูก็แจกอาหารนี่เลยค่ะนี่เลยค่ะทั้งหมดได้เลยนะคะดเดี๋ยวเราจะทยอยแจกให้เลยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะและประกาศรายชื่อผู้ที่โชคดีแอดมินทาง l o v e 4 k c l i c k จะประกาศนะคะก็สามารถมารับเองที่ร้านได้นะคะ วันนี้รำลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกทท่านค่ะที่ติดตามรับฟังกันค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ้ายสงครัวอันนี้พี่น้อยไม่เอาแล้วใช่ไหมอ,อันนี้เราจะเอาอ,อ,อันนี้จะเอาเหรอคะ